สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะวันนี้ก็อยู่ในแบบ Grow a Garden นั่นเองนะครับผมแล้ววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการปั๊ม XP สัตว์เลี้ยงนะฮะด้วยต้นถั่วนั่นเองนะครับผมนะทุกคนอันนี้คือวิธีนี้ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับโดยการที่ใช้ ชาร์จ J&B นั่นเองนะครับผมนะในการทำนะครับผมก็ซึ่งผมในส่วนผมนะผมปลูกไว้อีกสวนหนึ่งเดี๋ยวไปดูกัน อ๋ออีก50วิฮะ <laughs> ผมปลูกไว้อีกสวนหนึ่งอะผมบอกแล้วผมปลูกประมาณ150กว่าต้นได้นะครับนะเผลอๆอาจจะ160เลยนะผมไม่ได้นับนะทุกคนแต่ว่ามันเยอะมากผมมีเท่าไหร่ผมก็ทยอยไปปลูกเรื่อยๆนะครับทุกคน สำหรับใครที่กำลังมองหาสัตว์เลี้ยงโหดๆเทพๆนะผมแนะนำร้าน Nemo Shop เลยนะครับผมนะแล้วก็ยังมีรับบริการ gift game pass ทุก map เลยนะแล้วก็รับฟาร์มทุก map ด้วยนะก็ลองเข้าไปดูนะลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมนะทุกคนโอเคซึ่งผมย้ายมาส่วนนี้นะครับส่วนที่2ผมปลูกไว้ค่อนข้างที่จะเยอะนะเดี๋ยวดูเดี๋ยวผมรีบเดินเข้าไปข้างในเลยโอ้ดูดิ โอ้โหโอ้ยโอ้โอ้ ออกไปได้เนี่ย โอ้โอ้โอ้แหลกแหลกเลยครับผมบอกไว้ให้ผมปลูกไว้เยอะมาก ดูดิ ทุกอนูขุมขนฮะอันนี้คือผมปลูกประมาณ100กว่าต้นเองนะครับผมนะเกือบ200ต้นนะครับอันนี้ ด้วยความที่ต้นมันใหญ่ด้วยแหละนะครับเดี๋ยวผมก็มีเท่าไหร่เดี๋ยวผมไล่ปลูกเรื่อยๆนะครับผมทุกคนโอเคซึ่งเราผมต้องแบบ วางสัตว์เลี้ยงนะครับที่มี ผมใส่ไว้นะครับนั่นคือ mimic ตัวนี้นั่นเองเอาไม่ใช่ ตัวนี้นะครับทุกคนโอ้โหตัวยังใหญ่อะซึ่ง เราต้องมีต้นถั่วให้เยอะๆด้วยนะครับเราถึงจะใช้วิธีนี้ได้นะทุกคน <laughs> ซึ่งวิธีนี้ครับผมวิละเท่าไหร่เนี่ยมาดูกันวิหนึ่งนะเพิ่มประมาณ20นะครับผมนะฮะวิหนึ่ง ต้นถั่วผมมีเยอะ เนี่ยประมาณ23นะครับผมนะสังเกตดูเมื่อกี้เพราะมันผมเพิ่มอันนี้คือแบบไม่ได้วางอะไรเสริมเลยนะทุกคนวิละ23 XP นะครับผมนะแต่ว่าถ้าผมวางไอตัวคาบิบาร่าไปอีกอะคาบิบาร่าผมบอกเลยว่าสุดโหดนะครับผมนะคาบิบาร่าไปอีก คาบิบาร่าผมไม่ได้แบบ โหดด้วยนะทุกคนเป็นตัวบริกิก๊อกนะ โอเคตอนนี้ผมวางคาบิบาร่าหมดแล้วนะครับนะทุกคนซึ่งสิ่งที่เราต้องมีอีกก็คือแพนเค้กนะวิธีนี้ไม่ใช้หลายอย่างจัดอะทุกคนซึ่งแพนเค้กนะจะทำให้สัตว์เลี้ยงมารวมกันนะเดี๋ยวดูจังหวะนี้เรามารวมกันนะทุกคน เดี๋ยวดูว่าวิเท่าไหร่70อุ้ย50เลยเหรอ70วิละ70 XP ทุกคนเห็นปะ อุ้ยนี่โคตรรัวทุกคนเด้งแบบไวจัดเลยอะเห็นปะ นี่ฮะ ขั้นต่ำก็ประมาณ20วิอ่ะเอ้ย20 XP ฮะแต่ว่าถ้ามารวมกันเยอะๆก็70 XP ครับผม ต่อวิ นี่30 50 70 200อ่ะ24โอ้นี่มันไม่รวมกันนะ มันมาอยู่แยกกันนะตรงนี้เมื่อกี้ตอนนี้แหละรวมกันจังหวะนี้ อู้ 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 พี่ดูมันดิ <laughs> ขึ้นโคตรเยอะทุกคน โอ้ เดี๋ยวอาจจะไม่เห็นภาพอ่ะตัวนี้เดี๋ยวผม เก็บปลาหมึกแล้วก็เอาปลาหมึกอีกตัวหนึ่งมาใส่ดีกว่ามันจะได้แบบ ดูขึ้นเร็วๆฮะผมจะเอาตัววินดี้ก็แล้วกัน ตัวนี้เพราะยังไงผมก็ต้อง เปลี่ยนฮะไปใส่ตู้ฮะอยากได้ rainbow หมึก rainbow เฮ้ยอยู่นี่ไงหมึก มานี่มาไหนเพื่อน โอเค confirm แล้วก็ดูฮะ ปาบเข้าให้ครับ เท่าไหร่เอาให้มันเพิ่มน้อยเอามันยังไม่ติดฮะ buff ยังไม่ติดอันนี้คือแบบปกตินะครับอุ้ยนี่เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว เอา อะไรวะเมื่อกี้มันมาปุ๊บแล้วก็ เมื่อ <laughs> กี้มันมาแล้วก็หายเดี๋ยวต้องรอสักแป๊บนะครับผมนะนี่ มาแล้วปะ นี่มาแล้วทุกคนนี่ไงที30 60 90 120 160 190โอ้โหดูดิ โอ้บางทีก็เริ่มบางทีก็แค่23ฮะอันนี้จังหวะนี้มันเดินรวมกับคาบิบาร่าทุกคน เพิ่มปั๊ม47นะฮะ88 100โอ้โหก็เอาง่ายๆนะครับวันนี้อย่าไปดูถูกมันนะบางคนอาจจะคิดว่า นิดเดียวเองวะอะไรเงี้ยเพิ่มแค่วีละ20ซึ่งอันนี้คือขั้นต่ำนะวีละ23นะแต่ว่าถ้ามันรวมกันเยอะๆนะครับหรือว่าคาบิบาร่าเราทำให้แบบให้มันรวมกันอย่างเงี้ยคือมันจะได้แบบวีละ70 XP เลยนะครับผมนะทุกคนเดี๋ยวดูว่า เนี่ย ดูดิ5 3 6 40เดี๋ยวไปดูนะเดี๋ยว ผมไล่บวกคาบิบาร่าทุกตัวเลยให้เอาให้ชัวร์เลยดีกว่านะผมว่านะมันจะได้แบบ นี่ตัวแรกนะครับนะฮะ10หรอตัวแรก10 XP นะครับผมนะทุกคนวิละ10 XP เนาะตัวแรกโอเคเอาหัวเครื่องคิดเลขมาตัวแรกนะ10 XP นะครับผมนะฮะ ใส่ไปเลย10แล้วก็ตัวที่2อะ ตัวที่2ใส่ไปเลยครับ4อ่ะ 4.5 4.5 แล้วก็ ตัวที่3 4บวกอีก4แล้วก็ตัวที่4ฮะ11โอ้โหตัวนี้บวกเยอะอย่างวะ11เฮ้ย 11.8อ่ะ อุ้ยตัวนี้ตัวทองตัวนี้มันเพิ่มเยอะมากอ่ะน่าจะ ตัวใหญ่ฮะตัวนี้บวก7เองเฮ้ยตัวนี้บวกน้อยยังวะ แล้วก็บวก 7.2 อ่ะ แล้วก็ตัวนี้ เมกา 7.2 7.2 โอ้โห อันนี้คือแบบถ้ามันมารวมกันแล้วก็40บวกนะทุกคน ตัวนี้เท่าไหร่ 6.9 6.9 ดูดิ ถ้ามันมารวมกันนะครับผมนะทุกคนเห็นปะมันจะได้51 XP ต่อวินะครับ ถ้ามันมารวมกันทุกตัวนะครับผมนะ แล้วก็บวกกับของต้นถั่วอีก20 23ป่ะนะบวกต้นถั่วอีก23เป็น74นะครับนะ คือถ้ามันมารวมกันนะเราจะได้วิละ74นะครับผมนะทุกคน ผมบอกเลยว่าโคตรจุกนะครับ วิละ74ไหม1นาทีนะ1นาทีมี60วิเดี๋ยวอ่ะ1นาทีมี60วิ60คูณ74ดูดิ เฮ้ยไม่ใช่74นี่ฮะ1นาทีนะครับ เราจะได้ XP 4,400 นะครับนะ อันนี้คือในกรณีที่ปลาหมึกหรือว่าคาบิบาร่านะมารวมกันอยู่ตรงกลางเท่านั้นนะครับนะรวมแบบทุกตัวนะครับทุกคน แต่ว่าผมจะนับแบบขั้นต่ำสุดเลยวิละ23นับของแค่ต้นถั่วก็พอนะคาบิบาร่าคือตัวเสริมมาแล้วกันนะทุกคน โอเค ผมจะ เดี๋ยวต้อง60คูณ23ดูฮะ เห็นไหมวิไอ้1นาทีนะครับเนี่ยจะได้ 1,300 นะครับนะทุกคนเห็นปะอันนี้คือแบบ ปลาหมึกเพียวๆนะแบบต้นถั่วกับปลาหมึกเพียวๆนะครับผมนะทุกคนไม่บวกกับคาบิบาร่าแต่ถ้าบวกกับคาบิบาร่านะครับนะก็จะได้เป็น70อ่ะผมนับเป็น70ก็คือแบบ1นาทีนะครับได้ 4,200 EXP ผมบอกเลยว่าโคตรเยอะนะครับนะทุกคนแต่ถ้าเราใช้หูส้มเนี้ยหูส้มมัน10นาทีอ่ะ10นาทีกว่าจะได้1,000 กว่า XP เองนะ1,400 1,000เท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันฮะ1,500 1,500คูณ3ก็ประมาณนี้ฮะ ใช่ไหมมันจะพ่น3รอบใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันนะผมไม่ได้ใช้นานละ อ่ะผมยกตัวอย่างหูส้มผมแล้วกันนะครับนะทุกคน อันนี้คือหูส้มผมตัวเล็กฮะสีทองนะครับผมนะทุกคนก็วิหนึ่ง1,100นะครับผมนะไม่ใช่วิหนึ่งนี่พ่นพิธีนะครับนะ1,100มันจะพ่น5ครั้งใช่ไหมเดี๋ยวลองคำนวณดูดิโอเค1,100คูณ5นะครับผมนะ10นาทีนะมันจะได้ XP นะ5,500ใช่ไหมเดี๋ยวผมลองคำนวณแบบ ว่า10นาทีมันมีกี่วิโอเคฮะก็ ดีโลนะครับนะ10นาทีนะครับนะจะได้5,500ใช่ไหมเราก็ต้องเอาเมื่อกี้เราคำนวณของ ต้นถั่วไปใช่ไหมใช้คาบิบาร่า1นาทีได้ 4,400ใช่ไหมแล้วก็เอา10หาร 4,400เห็นไหม10นาทีของคาบิบาร่านะจะได้ 40,000 XP นะครับนะแต่ถ้าใช้หูส้มนะครับนะก็จะได้แค่ 5,000 XP นะครับทุกคน 5,500ก็เห็นไหมเห็นความแตกต่างมาทุกคน <laughs> อันนี้คือโคตรเร็วนะทุกคนแต่ถ้าใช้ดีโล7ตัวก็ไม่แน่นะอันนี้ขี้เกียจคำนวณแล้วก็ไปลองคำนวณกันเองกันแล้วกันนะ <laughs> โอเคว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วกันนะครับนะทุกคนคิดเห็นกันยังไงกับวิธีนี้นะครับวิธีนี้อาจจะเป็นวิธีที่ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เพราะมันต้องแบบ ใช้ต้นถั่วค่อนข้างที่จะเยอะนะครับนะแต่ว่าใครที่มีต้นถั่วเยอะนะฮะผมแนะนำวิธีนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะในการปั๊ม XP นะครับผมนะผมมองว่ามันก็ไม่ได้แย่นะครับผมใช้ได้เลยนะครับเห็นไหม ถือว่าเอามาช่วยนะครับดูดิถือว่าไวใช้ได้อยู่ครับผมเพิ่งวางไว้เมื่อกี้ฮะ เวล11แล้วทุกคน ดูดิ โอเคก็ AFK ไว้สัก2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงก็น่าจะเวล50มั้งทุกคนโอเคเอาว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมบาย